สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาชมกุหลาบอีกแล้วนะคะสวนกุหลาบวันหยุด นี้มาดูมองเคอร์ค่ะ มองเคอร์ดูมองเคอร์ ตากแดดมากเกินไปหน่อยสีซีดไปเลย มองเคอร์ มีสี่ดอกด้วยกันค่ะ ดอกนี้กำลังบาน มาดูดอกนี้ อันนี้ค่ะ นี่ก็มองเคอร์ นี่มองเคอร์ ซีดไปหน่อยเพราะว่าอยู่หน้าบ้าน แดดแรง ชมสวนกุหลาบในวันหยุดค่ะ เดี๋ยวมาชมอีกดอกหนึ่ง หนึ่งดอกซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก <laughs> ก็จะเข้าถึง ซ่อนตัวอยู่ดอกสีชมพู แล้วเพื่อนก็กำลังจะบานอีกนะคะ พาชมกุหลาบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ